นาฬิกาเรือนนี้ ดูเผินๆอาจเหมือน chronograph ทั่วไป แต่ถ้าได้รู้ที่มาของมัน คุณจะมองต่างไปทันที นี่คือ Junghans Chronograph Quartz Reference สี่สิบเอ็ดทับสามพันสองร้อยยี่สิบ รุ่น เจ็ดร้อยสาม แบรนด์เก่าแก่จากเยอรมนีที่มีประวัติกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปี ตัวเรือน All Stainless Steel แข็งแรง ทนทาน พร้อมระบบกันน้ำระดับ ห้า บาร์ หรือประมาณ ห้าสิบ เมตร ใช้กลไกควอตซ์ความเที่ยงตรงสูง หน้าปัดสีเงินแบบ สาม วง chronograph ที่สามารถจับเวลาได้อย่างละเอียด เหมาะสำหรับผู้ชายที่ชอบความเท่ เรียบง่าย แต่มีสไตล์ เส้นสายของดีไซน์สะอาดตา แบบ German Minimalism ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Junghans มาโดยตลอด รุ่นนี้ผลิตในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงต้น สองพัน ซึ่งถือว่าเป็นยุคทองของนาฬิกาควอตซ์ chronograph และตอนนี้ เรือนนี้ยังอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน และพร้อมสำหรับผู้ที่อยากสะสม หรือใส่ใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณชอบนาฬิกาเยอรมันแท้ที่ดูเรียบแต่ไม่ธรรมดา Junghans Chronograph Quartz Reference สี่สิบเอ็ดทับสามหมื่นสองพันสองร้อย สองทับเจ็ดร้อยสาม คือตัวเลือกที่ให้ความรู้สึก ภูมิฐาน แบบมีรสนิยม